สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์ นายแพทย์ธนาคมสุขเจริญ จากคลินิกออนไลน์ by ทศแพทย์ วันนี้หมอจะมาชวนคุยเรื่องอาหารเสริมนะครับ ว่าอาหารเสริมในท้องตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาหารเสริมในท้องตลาดเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศนะครับ ก็มีหลากหลายมากนะครับ แต่ว่าตัวสารสกัดแล้วก็ตัวสารออกฤทธิ์ที่มักจะนำมาใช้กันก็จะมีอยู่หลักๆไม่กี่ตัวนะครับ อย่างเช่นพวกกระชายดำถั่งเช่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีประสิทธิภาพทางยาจริงนะครับ เพราะว่าเป็นภูมิปัญญาโบราณนะครับ แต่ว่าในการที่จะเลือกใช้สมุนไพรและอาหารเสริมเหล่านี้นะครับ ก็มีข้อที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นในกรณีของถั่งเช่านะครับ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถั่งเช่าอะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์นะครับก็จะมีตัวสารออกฤทธิ์ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราจะเลือกซื้อสมุนไพรเนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยว่าสมุนไพรเนี้ยใช้สารสกัดจากไหน มีปริมาณสารออกฤทธิ์มากน้อยเพียงใด เพียงพอที่จะมีประสิทธิภาพในการรักษาหรือไม่นะครับ แล้วก็แหล่งการผลิตนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่ามีความปลอดภัยไหม เพราะว่าถ้าปลูกในแหล่งที่ไม่ได้มาตรฐาน บางครั้งก็จะมีเป็นพวกสารพิษ ยาฆ่าแมลงโลหะหนักปนเปื้อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการเลือกใช้วิตามินและอาหารเสริมนะครับ จึงควรเลือกซื้อจากแหล่งที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้ หรือถ้าเกิดว่าเราทำการปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้อาหารเสริมนะครับ ก็จะเป็นการปลอดภัยกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับ อย่างที่หมอเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆหน้านะครับว่า คนไข้ที่มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับ บางครั้งมีมาจากหลากหลายสาเหตุครับ ไม่ว่าจะจากโรคประจำตัว จากอายุหรือจากสาเหตุต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องเลือกใช้วิตามินและก็อาหารเสริมให้ถูกต้องถูกตัวเฉพาะโรคกับคนไข้แต่ละคน เพื่อให้การกินวิตามินและอาหารเสริมของเรา มีประสิทธิภาพในการช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้สูงสุดนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ